ขอร้องล่ะ ตำแหน่งไหนก็ได้ รอและรอ บ่เอาไฟเตอร์กับฟาร์ม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พร้อมบวก พร้อมบวก สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายแหล่นะครับ วันนี้พบกับ FlukeKy Monster อยู่ในเกม RoV นะครับ อยู่ในแรงค์ วันนี้พาแรงค์ วันนี้พาแรงค์
กดหรือยัง
ใครไม่กดเนี่ย ทันไหมครับ กดใหม่ ดูการสั่นของมือถือก็รู้แล้วล่ะ ความโหดอะ แบนครับ แบนกัน ตื่น ตื่น ตื่น
Opponent's turn to ban.
เล่นอะไรดีเนี่ย ขำๆมาเล่นขำๆอ่ะ
Your team's turn to ban.
เอาไว้นี่ก่อนได้ไหมอะ เดี๋ยวเหยียบไปก่อน
บ้าบ้าบ้า
Opponent's turn to pick.
ตอนนี้เราเล่นอะไรดีเนี่ย เล่ไป โจ๊กหมูเลยไหม เล่นโจ๊กหมู เล่นโจ๊กหมูท่านผู้ชม ฟ้าแม่งเลยไหม
Opponent's turn to pick.
You can't spell slaughter. You can't spell slaughter without laughter.
เล่นเซตอะไรกันเนี่ย พลัง เซตพลังแฝง เขาเล่นเซต
Your team's turn to pick.
พวกตายเกิดเหรอครับ แต่ผมไม่รู้นะ ลองไปดู
Opponent's turn to pick.
แต่ว่าไม่ work มั้ง ก็โอเคอยู่นะ ก็น่าสน ลองไปดู ลองไปดู ผมไม่เคยเหมือนกัน ลองไปดูลองไปดู ของผมก็จัดประมาณนี้แหละ เต้นคิก็ดีนะ สายคิก็น่า work ผมว่า เอาคิไว้ดีกว่า
10 seconds remaining.
โอ้เอาแวนมาตายละตายตาย โอ้โหท่านผู้ชมดู เอาแวนมาฟาร์มจะไหวไหมเนี่ย ผมว่ายับแน่ๆแล้วเนี่ย เหลือๆไม่ใช่นะแพ้ ไม่ได้ผมแบกเอง ผมแบกเอาแล้วกันตรึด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  ลงคลิปเรื่อยๆ
Welcome to Arena of Valor.
อึ๊บ
Get ready. Minions will be deployed.
เดี๋ยวผมแบก
5 seconds.
สภาพแบกเลนยังเดินผิดเลยเนี่ย รองเท้ากันเวทน่าดีนะผมว่า
All eyes on me.
ท่านผู้ชมว่าผมจะสู้ไหวไหมเนี่ย ด้านนี้
Everybody smile.
โอ้โหเข้าป่าแล้วโอ้โหไวโอ ไวโอนี่แรงจริงนะผมว่า แรงมากไวโอนะ โอ้โหดูดิ ผม โดนหนักเลยนะ โดนไปหนึ่งนัด ต้องรีบกดอ่ะ ยิงทะลุพุ่มครับยิงทะลุพุ่ม โอ้โหโอมานงัดหน้าไปละ ไวโอกิ้งมาโอ้โหไวโอกิ้งยิงไหม โอ้ยโอมานไม่ทันครับ
Sane.
โดนไหมดิ โดนมันรู้ว่า แน่โดนอยู่แหละโอ้ยดูไวโอดูไวโอ เขาห้าวจัดเลยนะ ยิงไปอีกหนึ่งนัดโอ้ยโดนอยู่เว้ยโดนแมลอดเว้ย โอมานดูเลือดโอมานดิ ผมว่าต้องมีล่วงอ่ะโดนไหมดิโอ้โหไม่โดนครับ
Let's give 'em a show.
โดนไปดิโดนคีบอะดิ
All right.
เขาโถมป้อมเลยนะ
Oh, I'm beautifully sane.
โอ้ยโดนอยู่โดนอยู่ โอ้เพราะมังกรเขาแบบ คือแบบเข้าเร็วออกเร็วอะทีมเขานะทีมฝั่งนู้นอะ เข้าปุ๊บเอามังกรปุ๊บออกเลย คือเร็วมากอะเนาะ ดูโหดูมาแก๊งดิดูเขามาแก๊งดิ
Line.
ดูแวนเราโดนไปดิโอ้โหโดนแรด หนึ่งนัด เจ็บอะ เดี๋ยวผมว่าแวนตายดูนะ
Everybody, smile.
โดนอยู่โดนอยู่ โอ้ยโอ้โหเป็นไปได้ไงนะเขาได้คิวอะดูดิ ดูดิ
An ally
โอ้โหอะไรเนี่ยตายผมตาย
An ally has been defeated.
โอ้โหได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเอ้ยได้อยู่เอ้ย
You have defeated an enemy. Enemy double kill.
ดีได้มีเมดอันติมาพอดีนะเมื่อกี้ ทำให้ไมลอดติดสตันแล้วผมก็ยิงงัดนานไป
Yoo-hoo! Daddy's home.
แย่งฟาร์มละ ตัวเดียวเขาไม่ว่างมั้ง
Let's give 'em a show.
โอ้ยโอเขามี buff เต็มมากเลยนะ
An enemy has been defeated.
โอมานเขาจะเอาไวโออย่างเดียวดู คือเราเอาไม่ได้ไงท่านผู้ชม เราเอาไม่ได้ไง โอ้ดูไวโอยิงดิ โอ้โห ยิงไม่หนึ่งนัดอะโดนไม่โดนไม่รู้อะ เจ็บอะถ้าโดนก็เจ็บอะ ยิงไปหนึ่งนัดโดนอยู่ครับ โดนไปดิไวโอ ดิ่งเขาคู่ไปหนึ่งนัดโดนอยู่ครับโดนอยู่ โอ้โห โอ้โหยิงเขาลุ่มมาแล้วยิงเขาคู่มาแล้ว ได้มาแล้วครับ
Everybody,
ของหนึ่งชิ้น
smile.
ยิงเข้าไปเผื่อโดน เราต้องรีบเอาป้อมนะครับ เราเหมือนเราจะเสียเปรียบ ทีมเราเอามังกรแล้วเว้ย ทันไหมทันอยู่ทันอยู่แรดแรดยังไง โอ้โหไม่ได้ ยิงโดนโหโดนไอโออยู่โดนไอโออยู่โอ้โหถ้าผมถึงนะเมื่อกี้ ผมถึงนะ flicker มา flicker มา
An ally has been defeated.
โอ้ ตายตายตายผมนี่ตายแน่เอา ไปหนึ่งเต็ป หนึ่งเต็ปโอ้โหไม่ได้ครับ
Defeated.
เอาขาป้อมเลยโอ้โห เสียหมดอะ เสียโจ๊กหมูหมดอะ โจ๊กหมูโดนเล่นแล้วตอนนี้
I need jungle help.
โอ้แวนเรา ฟาร์มเมนด้วยนะประเด็น
Daddy's home.
ตายแล้วยับ ยับยั้งหมา
All right.
Your tower has been destroyed.
โอ้ ย
Let's give 'em a show. Here comes the punchline.
ต้องเอาป้อมคืนนะ รีบตีรีบตีรีบตี รีบตี รอ damage ยังไม่พอ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้ เราโดนแรด ก็ครึ่งหลอดแล้วดูดิ
Your tower has been destroyed.
ดูแวนแล้วครับ จริงๆเขาไม่น่าเอาแวนมาฟาร์มนะ
Ultimate. An enemy has been defeated.
ยังเอาไม่ได้เลยดิ
An ally has been defeated.
มันโดนหนัก
Your tower has been destroyed.
Daddy's home.
เราต้องไปแก๊งกับเพื่อนละ
Let's give 'em a show.
เราทำอะไรไม่ได้สโลไปเพื่อนหนึ่งเต็บ โดนโอ้โหเอ้ย ตายนะผมว่าแวนล่วง โดนไปดิสวย สวยอยู่นะสวยอยู่นะ ยิงไปเผื่อโดน
Everybody smiles.
ของเราไม่มีเลย
All eyes on me. Here comes the punchline.
Shut down.
Kratos has been defeated.
กลางโดนกลางโดนกลางโดน
Ally has been defeated.
ล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่ง
You have defeated an enemy.
ยิงไปหนึ่ง ยิงไว้ยิงไว้ ยิงเข้าไปโดน ผมว่าน่าโดนอยู่แหละ
On my way.
โดน โดน
Retreat.
ตัว เสียงดังนี่
On me.
แม่เบาหน่อย แม่ แม่ เบาหน่อย
Here comes the punchline. Oh, I'm beautifully sane.
มาละดาบขี ทีมเขานี่น่ากลัวมากอะ เพื่อนเราเข้าแล้วเพื่อนเราเข้าแล้ว
Joke's over.
ยิงไม่ดิ
Here, catch. Oh, I'm beautifully sane. Retreat.
มาบนละแวนตาย
Enemy onslaught.
แวนจริงผมทำอะไรไม่ได้ แล้วแบบเล่นแบบ เมดด้วย ในเมดมันทำอะไรไม่ค่อยได้หรอกผม เข้าไปบนละเข้าไปบนละ
ผมเหลือ13สังหาร12
Let's give 'em a show.
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ระวังครับระวังนะครับ เจ็บอยู่แหละเจ็บอยู่แหละ โอ้ยเลือดอีกนิดเดียวเอง
Here comes the punchline.
เอ้ากดผิด
Here, catch. Oh, I'm slightly
Kratos has been defeated.
sane.
Keep an eye on the tower.
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
รีบโยกเลยว่ะ
Attack the enemy.
Your tower has been destroyed.
รีบเราต้องรีบเข้ารีบออกเนี่ย เพราะป้อมเราเสียเปรียบ เราเสียเปรียบมากเลยนะท่านผู้ชม ปิงมาเนี่ยปิงมาเนี่ย กระตุกเลยเนี่ย โอ้โห
Ally has been defeated.
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน จะล่วงไหมทีมเรา
Enemy ultimate.
ทีมก่อน ต้องการคลิปก่อน
An enemy has been defeated.
คลิปมาหนักมากคลิปมาหนักมากยิงหนึ่งนัด โดน
I'm coming to help.
เราต้องยิงใส่มังกรก่อน ยิงใส่มังกรสวย
An ally has been defeated.
จริงๆเขาทำอะไรไม่ได้นะแวน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
Everybody smiles.
ในพุ่มในป่าเราต้องเช็คเลยเนี่ย โคตรเสี่ยงเลย
On me.
โดนแน่ โดนแน่ โดนแน่สวย
Down. An ally has been defeated.
โดน โหตายไหมน่ะเออตายตายอยู่ตายอยู่ โดน
Shut down.
นึกว่าไม่โดนเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้
Double kill. An enemy has been defeated.
เอามังกร เอาเวลให้เพื่อนก่อน
Everybody smile.
ป้อมกลางป้อมกลางป้อมกลาง
Enemy has been defeated.
ยิงไปหนึ่งนัดได้ถอยนะได้ถอยนะถอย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 
Destroyed a tower.
ถอยดีกว่าเพราะมาเยอะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Here, catch.
Retreat! Keep an eye on Slayer! I'm coming to help!
Here comes the punchline.
Ultimate is ready.
อือ
Oh, I'm beautifully sane.
ไม่รอดไม่รอดแตก
Bam! Right between the eyes.
ยิงงัดนายไปหนึ่งนัด โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะนะเยอะนะน่ะ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โดนเดี๋ยวผมว่าโดนแรดอยู่โดนแรดอยู่เจ็บอ่ะ โหดูผมยิงแรดดิ ตายสวยครับ
Been defeated.
เมดจริงๆเขาเล่นดีนะเมดอ่ะ
Here comes the punchline.
ก็มีในป่าเนี่ย วาละมีในป่า เราต้องตีป้อมครับตีป้อมสวยได้ป้อมหนึ่ง
Team has destroyed a tower.
เขาปล่อยมังกรเราต้องตีมังกรเคลียร์มังกรทิ้งก่อน โอ้ เราเข้าไปใกล้ไม่ได้นะ flicker ออกมาครับสวย โดนไปโอโดนไปโอ โอ้โหไม่ไหววะ ถอยก่อนนะถอยก่อนนะ มาแล้วได้ตายเกิดละ คงเล่นง่ายอยู่อุ้ยอุ้ยโอ้โหไวโอน่ะ ไวโอจริงมั้น่ะโอ้เกือบตาย ครับโอ้โหเพื่อนมีไหนหมดไม่รู้ โอ้โหเสียป้อมเลยว่าเพื่อนเราอยู่ก็เห็นวาร์ปกลับมา เสียเลย โอ้โหแพ้อีกแล้วผมว่าเอ้ย
An ally has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Kill. You have defeated an enemy.
ล่วงมาครับ อุ้ยโอ้โหแมง ตัวนี้ตีแรงมากเลย
Attack the enemy Nexus. Rally. Attack the enemy Nexus. I'm coming to help. Retreat. Keep an eye on Slayer.
เขาเกิดแล้วนะ ทีมเรามังกรอยู่
Now it's getting interesting.
ทีมเราคลองเดี๋ยวเรามังกร
Yay! Presents! Here!
โอ้โห เราได้ตัวหนึ่งอยู่ได้ตัวหนึ่งอยู่นะ ทีมเราไหวไหมเนี่ย กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเราพิมพ์บอกกันไว้ก่อน ผมว่ารอแป๊บ20 วิเราก็เกิดแล้วคงทันอยู่ทันอยู่ครับ สวยครับ
Has been defeated.
โอมานโอมาน โอมานสวยครับ
Onslaught.
เดี๋ยวดันอันนี้ให้ โอ้โหมันตัวใหญ่อย่างเนี้ย ขนาดอันติผมยังตีไม่ได้เลย ทีมเราสู้ๆครับสู้ๆนี่ผมกำลังดันคลิปไปให้อยู่นะครับ เราต้องรีบดันให้เร็วที่สุดเลยตอนเนี้ยมีอะไรผมกดหมดอะ โอ้โหชนะครับดูดิ มีผมแพ้อะ ไม่ได้ทำเหี้ยเลยนะ <laughs>